โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
หัวข้อที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ตั้งคำถามได้ตรงประเด็น เขามีเครื่องมือมาแนะนำด้วยนะคะในบทความนี้ ชื่อเครื่องมือก็คือ 5W2H หรือ 5W2H ค่ะ เป็นวิธีในการตั้งคำถามที่ช่วยให้ได้คำตอบสำคัญ และคำตอบที่ได้ก็จะครบทุกด้านด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะว่าเครื่องมือตัวนี้ 5W2H หรือ 5W2H เป็นอย่างไร จุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามที่ดี หลายครั้งก็ทำให้เราพบหนทางสู่ความสำเร็จได้เช่นกันนะคะ รวมทั้งหนทางในการแก้ปัญหาที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็มีหนึ่งเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อช่วยให้เราสามารถตั้งคำถามได้ตรงประเด็น ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน และสามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ ที่เรารู้จักกันในชื่อ 5W2H 5W2H คืออะไร 5W2H เป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้เราสามารถรวบรวมข้อมูล ด้วยวิธีการตั้งคำถาม ซึ่งข้อมูลที่รวบรวมมาได้นั้นทำให้เรารู้ถึงข้อเท็จจริง เข้าใจเหตุผลเบื้องหลัง รวมทั้งความเป็นมาของเหตุการณ์ต่างๆ หรือเหตุการณ์นั้นๆทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดนี้จึงช่วยเราวิเคราะห์และแก้ปัญหาพื้นฐาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำถามถัดมานะคะ แล้ว 5W2H ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชื่อของเครื่องมือนี้ก็บอกอะไรบางอย่างให้กับเรานะคะ และก็บอกองค์ประกอบให้เราด้วย 5W2H 5W ก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วย W 5 คำด้วยกันค่ะ คำแรก who ใคร what อะไร where ที่ไหน When เมื่อไหร่ และ Why ทำไม นั่นก็คือ 5W ค่ะ Who What Where When และ Why ค่ะ ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือนะคะ 2H ก็ประกอบด้วย 2 ส่วนหรือ 2 คำ How ทำอย่างไร และ How much ใช้เงินเท่าไหร่ หรือได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เรามาขยายเพิ่มเติมให้เห็นรายละเอียดขององค์ประกอบทั้งหมด สมมุตินะคะว่าเราถูกมอบหมายให้ทำการรวบรวมข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ เรื่องการขายผลิตภัณฑ์ออกใหม่ให้แก่บริษัท โดยเราตั้งใจจะรวบรวมข้อมูล ด้วยการใช้เครื่องมือ 5W2H ซึ่งมีองค์ประกอบ 7 ตัวด้วยกันใช่ไหมคะ ตัวที่ 1 Who ใคร เป็นการตั้งคำถามว่า ใครเป็นผู้ที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ออกใหม่ของบริษัท หรือคำถามตรงๆก็คือ ใครคือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เรากำลังตามหา หรือกำลังมองหา กลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าของเรานี้เป็นเพศอะไร อายุเท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ พฤติกรรมการบริโภคสินค้าเป็นอย่างไร เพราะเราต้องจำไว้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าของธุรกิจของเราได้ การระบุว่าใครคือลูกค้า จะช่วยทำให้เราเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ วางแผนทำการตลาด และอย่างเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย นั่นคือความหมายของตัวแรกนะคะ Who ใครคือลูกค้าของเรา ตัวที่ 2 What อะไร เมื่อได้กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายแล้วนะคะ อันดับถัดมาที่ต้องคิด ลูกค้าต้องการสินค้าอะไร หรือสินค้าอะไรที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ เพราะในบางครั้งสินค้าที่เรากำลังคิดอยู่ อาจเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตลาดก็ได้ ดังนั้นเราควรตั้งคำถามเพื่อนำไปสู่คำตอบให้ได้ว่า อะไรทำให้สินค้าของเราแตกต่างจากสินค้าหรือบริการของคู่แข่ง นั่นคือตัวที่ 2 ค่ะ What อะไร สินค้าของเราคืออะไรที่มันแตกต่างจากคู่แข่งของเรา ตัวที่ 3 นะคะ Where ที่ไหน การตั้งคำถามที่ดีจะช่วยรวบรวมข้อมูลได้ว่า ลูกค้าเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหน อยู่ในตัวเมือง หรืออยู่ในต่างจังหวัด หรืออยู่ในประเทศ หรืออยู่ต่างประเทศ ซึ่งเรื่องนี้จะส่งผลโดยตรงต่อการวางแผนระบบโลจิสติกส์อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับการตั้งคำถามเพื่อติดตามพฤติกรรมของผู้บริโภค เมื่อกลุ่มเป้าหมายหันมาใช้เวลาบนโลกออนไลน์มากขึ้น ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ ควรเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนโปรโมทสินค้า การทำโฆษณา การตลาด เพื่อสร้างโอกาสที่จะเข้าถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น นี่คือตัวที่ 3 นะคะ Where ลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนคะ ตัวที่ 4 When เมื่อไหร่ ข้อมูลจากคำถามที่ว่า ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราต้องการสินค้าเมื่อไหร่ จะนำมาซึ่งประโยชน์ของการจัดสรรทรัพยากร รวมทั้งการวางแผนการผลิตสินค้า การกำหนดกลยุทธ์ทางด้านการตลาด เช่น การวางแผนกำลังคน การกำหนดระยะเวลาทดสอบสินค้าในตลาด การลดราคาสินค้า การแถมสินค้า หรือการแจกสินค้า เมื่อธุรกิจออกผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ถูกจังหวะเวลา ย่อมช่วยทำให้ธุรกิจของเราสามารถขายสินค้าและบริการประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือตัวที่ 4 ค่ะ When เมื่อไหร่ ตัวที่ 5 Why ทำไม อีกหนึ่งคำถามที่สำคัญที่เราควรให้ความสำคัญมากนะคะ ทำไมลูกค้าต้องมาซื้อสินค้าของเรา แทนที่จะซื้อจากคู่แข่ง ซึ่งการตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้เรามองสินค้าของเราจากมุมของลูกค้า ไม่ใช่มุมจากธุรกิจของเรานะคะ หรือแม้แต่ทำไมเราจึงเลือกที่จะผลิตสินค้าประเภทนี้ให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้เราสามารถค้นพบข้อมูลบางอย่าง ที่เราอาจมองข้ามไปก่อนหน้านี้ได้ค่ะ นี่คือตัวที่ 5 Why ทำไมคะ และตัวที่ 6 นะคะ How อย่างไร ตั้งคำถามเพื่อหาข้อมูลให้ได้ว่า ธุรกิจของเราจะทำอย่างไร How เพื่อให้สามารถขายผลิตภัณฑ์ออกใหม่นี้ ให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ซึ่งในขั้นตอนของ How นี้ยังรวมไปถึงแนวทางที่จะเข้าถึงลูกค้าของเราได้ ด้วยวิธีไหน ทำอย่างไร ให้สามารถขายสินค้าได้ตามช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 7 How much ผลตอบแทน หรือการใช้เงินทุนเท่าไหร่ ข้อสุดท้ายนี้มีความสำคัญไม่แพ้กับข้ออื่นๆเลยนะคะ เราต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ เพราะแม้จะทราบข้อมูลทั้งหมด แต่ถ้าเราขาดเงินทุนมาสนับสนุน การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นหากเรารู้ว่าจะใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ก็จะวิเคราะห์ต่อไปได้ว่า ผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับกลับมานั้น คุ้มค่ากับเงินที่เราได้ลงทุนไปหรือไม่ แต่ก็ต้องบอกหมายเหตุดังๆนิดนึงนะคะ บางครั้งผลตอบแทนที่ได้รับกลับมา อาจไม่ได้รูปของตัวเงินเสมอไปนะคะ ตัวอย่างถ้าโรงงานของเรากำลังจะทำโครงการลดการปล่อยมลพิษทางอากาศ ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนสูง ทำให้ผลตอบแทนที่รับกลับมาในรูปของตัวเงินไม่คุ้มค่า แต่สำหรับประโยชน์ต่อสังคม ประโยชน์ต่อชุมชนก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ กรณีนี้ก็ถือว่าโครงการดังกล่าวก็สามารถสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาได้เช่นกันนะคะ นั่นก็คือเครื่องมือที่เราแนะนำกันในวันนี้นะคะ ตั้งคำถามให้ตรงประเด็นได้ เพื่อการค้นหาสิ่งที่เราต้องการให้ครบถ้วนด้วยเครื่องมือ 5W2H
มาถึงตรงนี้ จะเห็นได้ว่าเครื่องมือที่ชื่อว่า 5W2H นับเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่น่าสนใจสำหรับช่วยในการรวบรวมข้อมูลที่สำคัญที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำธุรกิจครบรอบด้าน ทั้งแบบตรงประเด็นผ่านการตั้งคำถาม 7 ข้อ 1. Who ใคร 2. What อะไร 3. Where ที่ไหน 4. When เมื่อไหร่ 5. Why ทำไม 6. How อย่างไร และ How much ผลตอบแทนหรือเงินทุนเท่าไหร่ ขอบคุณที่รับฟัง เราพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ